ตอนนี้มันเริ่มเสร็จมาบ้างแล้วก็เลย release ออกมา ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าเราทำหมดเนี่ยมันก็จะตัวเบามากกว่านี้ แต่ถามว่าพวกนี้มันก็ต้องเป็นการเจรจา อันไหนจะขาย อันไหนจะปิด อันไหนจะต่อให้ปิด เราจะดูแล asset เรายังไง ดูแลคนเรายังไง โอ้มันมีรายละเอียด จริงๆแล้วเนี่ยเราลงทุนเพิ่มในลองเซินเราต้องการลดหนี้ พี่เปิ้ลบอกว่าลงทุนได้นะ แต่ห้ามเพิ่มหนี้ ใช่ไหมครับ พี่แสงบอกจะใช้เงิน พี่เปิ้ลบอกไม่ให้เพิ่มหนี้ มันต้องขายบางอย่าง ถูกไหมครับ อันนี้เราประกาศไปแล้ว แต่วันนั้นเนี่ยเรายังบอกไม่ได้ว่าเราจะขายตัว divest ตัวจันทราอัสรี เพราะว่าเรากำลังคุยอยู่ ตอนนี้เราบอกได้แล้ว แล้วเราก็ reclassify ให้เลยว่าเราทำแน่ มันก็เลยออกมามาเป็นแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดี แต่หมายความว่ามันต้องเลือก ถ้าเราเลือกลงทุนในลองเซินเพื่อที่จะปรับอีเทน เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าใส่อีเทนเนี่ยมันจะ competitive มาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันไปอีเทนก็ได้ หนี้ก็ต้องลง ความเข้มแข็งต้องมี อันนี้คือคือสิ่งที่เราทำ
จันทราทรีต้องบอกว่าเขาเป็นบริษัทที่ดีนะคะ แล้วก็จากการที่เรามีแผนที่จะขาย สิบจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ยังเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ใน ในแคปด้วยค่ะ